ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราชาวมาขายกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติก อันนี้ มีตำหนิด้วยนะ ใครอยากได้ก็ add ไลน์เลยค่ะ มีเราจะเขียนบอกข้างล่างนะ อันนี้มี tag ด้วยนะคะ นี่มีตำหนิเดี๋ยวให้ดูตำหนิ ตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงนี้ นี่ มันอาจจะขาดนิดนึงแต่มันถึงไม่ถึงกับมากอะ่ะ เห็นปะ นะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งข้างเมื่อกี้เยอะแต่ข้างนี้น้อยนิดนึง อันนี้น้อย แล้วก็ มีตรงนี้แตกนิดนึงไม่เสียหายอะไรมาก อันนี้ก็เรายังไม่บอกราคานะคะ ก็ใครอยากได้ก็ add เราไปเลย อันนี้นะคะ มันเป็น โลโก้ของเขามั้ง อะไรอะ ไทโต้เหรอ ใครรู้ชื่อก็บอกเราหน่อยนะ เราไม่รู้ อันนี้นะคะ ก็ ดู tag นะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ แล้วก็ ข้างนี้ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่น อ่าฮะ ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ สามารถถอดนี้ถอดออกได้ แล้วก็ตัวนี้น่ารักมากเลย ใครสนใจก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ อันนี้โต๊ะเรียนแล้วนะ อย่าไปซีเรียสอะไร โฟกัสตัวนี้ไปก่อน อ่าฮะบ๊ายบาย ใครอยากได้ก็สนใจ add ไลน์นะคะ ดูในอินสตาแกรมมาได้นะ ตอนนี้มีคน follow น้อยมากเลย ช่วยเราหน่อยนะ ID เราก็ pairwajung 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างล่างด้วย เราก็ไม่ได้เล่น Facebook นะ ไม่ได้เล่นแล้ว ตอนนี้เลิกเล่น มีปัญหานิดหน่อย โอเคค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้มันไม่ slow นะ ก็ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย